ทำอะไร
ของ
อ๋อกินขนม ไอรีนกินขนมแล้วนะคะ
ขนม ขนมตักกินขนมไหมจ๊ะ
อ่ะอ่ะกินก็กิน สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อย่างนี้เดียว
Eye Leen channel นะคะ
ปีนนี้ถูก
วันนี้ไอกับน้องไอรีนก็จะมาค่ะ เปิดไข่สุ่มไดโนเสาร์ห้าบาทกันนะคะ
แม่ ใครซื้อ
หืม
ไข่ถูก
ก็มามีซื้อมาสิ นี่นะคะ
เอ้า
ไข่สุ่มห้าบาท
เอ้าถูก
วันนี้ก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์นะคะ ก็สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
ไม่กินอะไร
นี่
ที่ค่ะ
นี่ไอริน
เป็นสีเขียว
นี่ น่ารักไหม
นะ
เรามาแกะกันเลยไหม
เป็นยิว
เรามาแกะกันเลยไหมล่ะ
เกะ
เออ เรามาแกะกันเลย
เกิดที่ที่สาม
เราไปดูกัน
ชั้นที่เป็นเรื่องมา
ตอนที่แกะกันเลยนะคะ นี่นะคะก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทั้งหมดก็จะได้สิบสองฟองนะคะ นี่ก็จะลายแบบน่ารักน่ารักไดโนเสาร์นะคะ
เนี่ย
อืม สีชมพูก็มีนะ สีชมพู
ดูเนี่ย
อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้น้องไอรีนเลือกกันเลยค่ะ ว่าฟองที่หนึ่งจะเปิดใบไหนดี อ่ะ เลือกมาเลยลูก ฟองแรก
อืม อืม
เนื้อไหน
อืม
ฟองไหนดีลูก
อืม เนี่ย
สีเขียวเหรอ
อันนี้คือใหญ่เนี่ย
คือไดโนเสาร์
ตรงฉันตัวใหญ่เหรอ
ใช่ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี่นะคะฟองแรก
อันนี้คือใหญ่ แม่คือใหญ่อะ
คืออะไรไม่รู้อะลูก ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรไม่รู้มามีไม่รู้เหมือนกัน
ใครใหญ่แม่
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะมาเปิดฟองที่หนึ่งกันเลย
โอ้มันน้อง นี่
มา มาแกะฟองที่หนึ่งดีกว่า
โอ้นี่ชูชู
อืม อ่ะ มาแกะฟองที่หนึ่งนี่
ของเล่นน่ะ
นี่ อันนี้เป็นขนม
ของเล่น
ขนมไว้ก่อนนะ อ่ะ ขนม เดี๋ยวขนมเอาไว้ก่อนนะคะ อ๋อ ไม่ต้องจัดนะลูก ไม่ต้องจัด เดี๋ยวไงก็ต้องแกะอยู่ดีลูก นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเล่นค่ะ
ของของเล่นน่ะ
อืม มาเรามาแกะของเล่นกันดีกว่า
จู
โอ้ยแกะยากมากเลยนะคะเนี่ย
ก็ของเล่นน่ะ ต้องกด
ขออนุญาตใช้
ปั๊บ
จิ้มนะคะ อุ้ย นี่แกะมาแล้
เฮ้ยมีโซนด้วย
ว เออมีช้อนด้วยอุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไอเพชรกด
มันคืออะไรอ่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ เหมือนเพชรกรเลยอ่ะ
อ๋อ มันคือสเก็ตบอร์ดนะคะแต่เราอ่ะจะต้องแกะตรงเนี้ยมาเป็นล้อเอง
เพชรกด
นี่ไงลูก เขาให้แกะตรงเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยว เนี่ย เขาให้แกะมา
เขาให้ เขาต้องเก็บตรงนี้เหรอ
ใช่
เขาทำไมก็ต้องเก็บอ่ะ
อืม ก็เขาให้เขาใส่มาไม่พอลูก เขาก็ต้องทำแบบนี้ให้เรามาประกอบเองไง
ก็หนูก็หนูก็เก็บไม่ได้อ่ะ
ใช่ อ่ะ นี
ก็หนู่เก็บ
เดี๋ยวเราทำการประกอบสักครู่นะ
หนูเก็บรถน่ะ หนูเก็บรถได้อ่ะ
ฮะ แกะรถได้
ใช่
แกะรถอะไรอะลูก
ที่หนูที่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
อ๋อ หนูแกะได้
ได้ ขนมไม่เคย
และนี่นะคะ ก็คือสเก็ตบอร์ด ใน
หนูตอนเล่น
สีเหลืองนะคะ นี่เราก็ประกอบล้อเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไม่ตอนเล่น
นี่แล้วก็ เลื่อนได้ นี่เลื่อนได้
อืมตอนนี้
อ่ะ อ่ะ เลื่อนได้ อ่ะ ไปต่อไปใบที่สองกันเลยค่ะ Eye Leen เลือกใบที่สองให้มามีก่อนลูก
อืมเออ ใช่
เอาไปไหนดี สีเขียวเหรอ
นี่อันนี้
อ่ะ นี่นะคะ ใบที่สองค่ะ
เนี่ยมันที่เห็นเลย
เออ
เห็นยาวอุ้ย
อ่ะของ เอาฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ เอาไว้ก่อน อุ๊ย
ปืน
เหมือนที่เรานั้นเลย
ฮะ
เป็นได้เป็นปืนนกหวีดนะคะ
แม่
เหมือนรอบที่แล้ว
ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่ที่อยู่ข้างนอกอะลูก อ่ะ ลองเป่าสิลูก
ที่แม่หนูไปข้าง
อ่ะ
นอกอ่ะ
ลองเป่าสิลูก โอ้ ดังมากเลย เป่าให้พี่ๆดูสิ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ก็เป็นนกหวีดปืนนะคะ ก็ดัง ดังอยู่ ดังมากด้วยค่ะ ไป ต่อไปใบที่สามกันเลย หนูเลือกใบที่สามก่อนลูก
หนู ฮะ
เลือกใบที่สาม
หนูเอาอันนี้อ่ะ
สีชมพูเหรอ
แล้วหนูก็จะเป็นคิ้ว
นี่ เรามาเก็บใบที่สามกันเลยค่ะ
ของเล่ นคิ้ว
หุ้ย
ของเล่นงูไหนอ่ะแม่
หาของเล่นเลยขนมไม่เอาแล้ว นี่ขนมไว้เหมือนเดิมนะ อันนี้ขนม คว้าของเล่นก่อนเลยมาเดี๋ยวมามีแกะให้พี่ๆดูก่อน
มีด
นี่ ฮะ อ๋อมีดเหรอ
มีดหนู ก็จะหนูจะตัดมีด
อืม
หนูปั้นมือเป็นที่อ่ะ
อุ๊ย ได้ไดโนเสาร์
ตัวขาว
ไดโนเสาร์อะไรไม่รู้ว่าหมามีก็ไม่รู้จักนี่ค่ะได้ไดโนเสาร์นะคะ
โอ้ยตาเสียโอ้ยเจ็บ
นี่ไดโนเสาร์นี้เลยนี่ ไดโนเสาร์น่ารักไหม
แม่
นี่นะคะเป็นไดโนเสาร์น่ารักน่ารักแบบนี้เลย ไปต่อไปใบที่ เท่าไหร่เนี่ยใบที่สี่
แม่เรา
อ๋อออกกับลูก
มันเจ็บน่ะ
อ่ะอ่ะต่อไปใบที่สี่ลูก อืมอืมใบที่สี่ลูก
ตา เออ เหมือนพ่อเลยอ่ะ
อืม
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์ไง
ตัวเสา
นี่ค่ะ ใบที่สี่นะคะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ก็ไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยลูกมาเรามาแกะใบที่สี่กันเลย
แม่เก๋เหรอ
นี่
วิ่งของเล่นเหรอ
ขนมเราเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามาแกะของเล่นกันอย่างเดียว
เจ้าตัวนี้
นี่ โอ้ยแกะยากอ่ะ ขออนุญาตจิ้มนะคะ อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อมันคือลูกข่าง
นี่คือฝนตกที่ขี้มูกนม นี่คือนม นี่คือนมอ่ะ
อ๋อล่ม
ใช่
ไม่ใช่มันคือลูกข่างมันคือลูกข่างนะคะดู นี่
ลูกแข็งเหรอ
อย่างนี้ ใช่มันคือลูกข่างลูกข่างสีชมพู
เลือกอยู่
นี่มันก็จะทำอย่างนี้นี่นี่หมุนอย่างนี้นี่หมุนนี
เหมือนเนี้ยเรียนห่นูนี่
เออไป มาต่อไปใบที่ห้า กันเลย มาเลือกใบที่ห้าก่อนเธออะ
ฮะ
เลือกใบที่ห้าก่อน
ไม่มี
อืมเอาใบที่ห้า นี่ใช่ไหมโอเค
เนี่ย
Eye Leen เลือกใบที่ห้าเป็นใบนี้นะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า ของเล่น เอ้ยขนมเอาไว้ก่อนนะคะ มาไอรีนเรามาดูกันดีกว่าของเล่นจะเป็นอะไร หุย ได้เด็กน้อย
เด็กน้อยอ่ะ
ใช่
ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่ได้เด็กน้อยนะคะ
แม่
นี่มองเห็นไหม
แม่
เด็กน้อยฮะ
แม่ อยู่ข้างนอกน่ะ
ใช่อ่ะอ่ะเด็กน้อยไปเล่น ไป มาต่อไปใบที่หก ใบที่หกอายขอเลือกเองเลยนะคะ
พี่โตวันโต
ใบที่หกค่ะอายเลือกเป็นสีเขียวนะคะ
วันโตวันโต
เพราะว่าไอรีนห่วงเล่นของเล่นแล้วค่ะเจอของเล่นแล้ว
ฝนตก
นี่ ไอรีน
ว่า
นี่
ฮะ
ใบที่หกอุ้ย ได้แล้ว บอกพี่ๆสิอันนี้คืออะไร
ปืน
อ่ะให้พี่ๆดูแล้วก็เป่าให้พี่ๆดูด้วยนี่โชว์ให้กล้องดูก่อน พอพอแล้วลูก
อุ้ยใครมาเนี่ย
แม่ปืนนกหวีดนะคะ นี่ต่อไปเราไปไปใบที่เจ็ดกันเลยค่ะ ไอรีนเลือกใบที่เจ็ดให้หน่อย
โอ้ลูกเขียว
อืม ไอรีนเลือกใบที่เจ็ดเป็นใบนี้นะคะ ใบสีฟ้า เอาขนมเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเรามาดูของเล่นกันดีกว่า ไอรีนเรามาดูของเล่นกันดีกว่า เรามาดูของเล่นกันดีกว่าลูก นี่ อุ้ย ไอรีนมันคืออะไรอะเป็ด
เป็ด
นี่มันคือเป็ด รถเป็ดลูก
รถเป็ดเนาะ
นี่นะคะ ได้รถเป็ด
หนูไม่มีดอกให้หนูไปเบ็ดอู้
นี่มีล้อด้วยอุ้ย มีล้อด้วยนะคะ รถเป็ดน่ารักน่ารักเข็นได้ด้วย
หนูดูดิ
ดูสิ เข็นได้ด้วย อ่ะ หนูเอาไป ต่อไปใบที่แปดกันเลยค่ะ
นกกระตอกนกกระตอก
เอ้ย ใบที่แปด ถูกแล้วค่ะ ใบที่แปด นี่นะคะ ขนมเราก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่เรามาแกะกันเลยดีกว่า ว่าใบที่แปดจะได้อะไร อุ้ย เอลินได้เด็กน้อยอีกแล้ว แต่นี้เป็นเด็กน้อยสีเขียว
ฮะ เอาไปไหนอ่ะเด็กน้อยไม่ไหน
อ่ะอันนี้เป็นเด็กน้อยสีเขียว เอาไป
เอาเด็กเด็กน้อยไม่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เด็กน้อยไหนอ่ะ
เด็กน้อยไม่ไหนอ่ะโอ้ยอยู่นี่
นี่อ่ะเด็กน้อย อ่ะ เราได้เด็กน้อยสองตัวเลยนะ
โอ้ ยชิวคุยกัน
ได้สีเขียวกับสีเหลืองนะคะ
ชิวอีคุย
มาต่อไปเราไปไปใบที่เก้ากันเลย
เจ็บเจ็บคุยชิว
นี่เอลินเรามาใบที่เก้ากันดีกว่าเนี่ย และอันนี้ก็เป็นขนมนะคะ เราเก็บไว้ก่อนนะคะ
ยุ
นี่ไอรีนใบที่เก้า
ฮะ
นี่ใบที่เก้า อุ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักไอรีน นี่นะคะใบที่เก้า นี่ก็จะได้เป็นรถ
รถ
รถกระบะจิ๋ว
รถรถเจียวเหรอ
ใช่ เป็นรถกระบะจิ๋วลูกน่ารัก
ก็มันไก่
น่ารัก
ซุย
นี่ เข็นได้ด้วย
นี่เห็นใต้เนี่ย
นี่ อ่ะเอาไปอีกคันหนึ่ง
ถ้า ถ้ามันมันไม่เห็นอ่ะ
อืม
ไม่
ไป
ลองเห็นเนี่ย
ต่อไปเราไปฟองที่สิบกันเลย ไปหนูเราไปฟองที่สิบกันดีกว่าลูก
ต้อง
นี่นะคะ ก็เป็นขนม เราเอาไปไว้เหมือนเดิมนะคะ
อืมหกมาเนี่ย
อุ้ยไอรินได้อีกแล้ว
กลับมาเนี่ย
นี่ ไอริน
เออแต่
นี่นี่นี่
ฮัลโหลแต่อะ
นี่ อุ้ยได้อีกแล้ว
มืน มืนเหรอ
ใช่
มันอยู่ไหนอ่ะ
ก็นี่ไง อยู่ที่หนูไง อ่ะ ให้พี่ๆดูสิ ว่ามันคืออะไร เออเป็นนกหวีดปืนนี่
อุ้ยเหมือนกันอะ
อืม เหมือนกันเลยลูก อ่ะ บอกพี่ๆซิว่ามันคือปืน
ปืน
ปืนสีเขียว
ปืนสีเขียว
เออ พอแล้วลูก อ่ะ ต่อไปเราไปไปใบที่สิบสอง เอ้ย ไปใบที่สิบเอ็ดกันเลยค่ะ พูดผิดนะคะ
อีกสี่
นี่ Eye Leen
หืม
นี่ หุย
ของเล่นอ่ะ วิ่ง
มันคือ มัน มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไอจะคงจะต้องประกอบเหมือนสเก็ตบอร์ด
เหมือนยี่ชีบอก
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องมาประกอบเหมือนสเก็ตบอร์ดนะ นี่ อื้อหือ แน่นมากเลย อืม อ๋อ มันคือ อะไรนะ สกูตเตอร์น้อยเหรอ ใช่ปะ
เออใช่
เนี่ยมันคือแบบเนี้ยค่ะ
เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
เนี่ย เอาไว้ให้เด็กน้อย ขี่ไง เอาไว้ให้เด็กน้อยเมื่อกี้ไง
เด็กน้อยไม่ไหนอ่ะ
นี่นะคะ ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะ
อ้าวเด็กน้อยอ่ะอุ้ย
นี่ เอาไว้ให้เด็กน้อย เอาไว้ให้เด็กน้อย ไป ต่อไปเราไปใบ
เจอ
สุดท้ายก็เลยค่ะ ใบที่สิบสอง นี่หนู นี่ มา ทำอะไร
ของ
อ๋อกินขนม ไอรีนกินขนมแล้วนะคะ
ขนม ขนมตักกินขนมเลย
อ่ะ อ่ะ กินก็กิน อืม นี่ค่ะ ใบสุดท้ายใบที่สิบสองนะคะ นี่เรามาแกะกันเลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นของเล่นค่ะ นี่กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะเธอ อุ้ยได้อีกแล้ว ได้เป็นปืน อันสุดท้ายก็ได้เป็นปืนสี
ก็เหมือนกันอ่ะ
เหลืองนะคะ ใช่เหมือนกันเป็นนกหวีดปืน ทำไมเขาชอบให้แต่นกหวีดปืน แต่มันก็ดังนะ เนี่ย น่ารักน่ารักแบบนี้เลย อืม อร่อยเลย ก็ จบไปแล้วนะคะ กับการเปิดไข่สุ่มไดโนเสาร์ทั้ง สิบสอง ฟอง ก็ของเล่นที่ได้มาก็คือเหมือน ก่อนๆนะคะ เหมือนแบบว่าที่เปิดไข่สุ่มก่อนๆนะ ก็ได้ปืน ได้ปืน ได้รถจิ๋วอะไรประมาณแบบนี้นะคะ อร่อยไหมล่ะ <laughs> กิน กินขนมไปแล้วค่ะ ก็ ก็ห้าบาทเนาะ ก็น่ารักดี ของเล่นน่ารักดีนะคะ ห้าบาท ก็ จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวไข่สุ่มไดโนเสาร์ห้าบาท
ช้อนช้อน ช้อนช้อนนะ
ถ้าใครชอบหืม
แม่ ช้อนช้อน
ช้อน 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 โอเค อ่ะ กิ ไปแล้วอืม อร่อยของเขาแหละ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆเลยนะคะ ว่า อี พี หน้าอยากให้อายทำอะไร อยากให้น้อง Eye Leen กับอายทำอะไร แล้วก็อยากให้ไปที่ไหน ชอบแบบไหน แบบว่าชอบให้อายกับน้อง Eye Leen รีวิวอะไร ชอบให้ทำอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้อายกับน้อง Eye Leen ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้
ออก
อร่อยแหละ <laughs> อร่อยเขาแหละ ดูดูดู <laughs> ไปแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายและก็น้อง Eye Leen ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้อายกับน้อง Eye Leen ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆกันเลยนะคะ ไหนยิ้มหวานสิ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย I love you เหรอ I love you.
<laughs>